ทฤษฎีสีช่ช่อะสุขทุกสถานนะครับก็คือหนึ่ทำให้เขาชอบ 2. องทำให้เขาเชื่อ 3. ามทำให้เขาบอกว่าใช่แล้วก็สี่ทำให้เขาเชื่อชูผู้รู้ท่านอาธ,าธิบายไว้ดังนี้ครับประการที่ 1. นึ่ทำให้เขาชอบใครเขาจะมาชอบเราก็แปลว่าเราต้องมีดี วิธีที่สร้างความดีให้มีอยู่ในตัวตนของเราก็คือปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ก็คือวิธีผูกมัดใจคนเป็นมนมหเสนีก็มีอยู่4อย่างนะครับก็ได้แก่โอบอ้อมอารีแบ่งปันเจือจานว่าจีไพเราะพูดให้ดีสงเคราะห์ชุมชนนะครับแล้วก็วางตนเสมอต้นเสมอปลาย โอปออมอารีวจีไพระสงเคราะห์ชุมชนวางตนเสมอต้นเสมอปลายเป็นที่มาแห่งความชื่นชมและก็นิยมชอบนะครับประการที่สองทำให้เขาเชื่อการที่ใครเขาจะมาเชื่อเราไปว่าเราจะต้องอยู่ในฐานะคุรุฐานิยะบุคคลเช่นเดียวกันจะต้องวางตนเป็นหลักหนักแน่นในคุณธรรมความดีนะครับสามารถที่จะแนะให้เขาทำนำให้เขาดู ดำรงชีวิตยอยู่ให้เขาเห็นเป็นไอดอลให้กับเขาได้ครับเขาก็จะเชื่อพูดอะไรไปบอกอะไรไปสอนอะไรไปเขาก็จะเชื่อเราประการที่3สิ่งที่เราบอกไปสอนไปบรรยายไปเขาไปปฏิบัติตามเมื่อผลของการปฏิบัติออกมาเขาก็จะตอบว่าใช่ใช่เลยถูกต้องสุดท้าย เราก็จะได้การเคารพนับถือเชิดชูเพราะฉะนั้นทฤษฎีสี่ชเนี่ยก็สรุปได้ว่าทำให้เขาชอบปฏิปทาหน้าเรื่มใสเพราะเราให้ความเมตตาสถาผลทำให้เขาเชื่อคำสอนพรมงคลเป็นกุศลชีวิตงามความดีครองพอเขาไปปฏิบัติเขาจะตอบว่าใช่ที่เห็นเย็นสว่างเพราะเราสร้างความดีไว้ในทั้งผอง สุดท้ายชอที่สี่เขาก็จะมาเชิดชูสุขลลงเพราะสิ่งถูกต้องเราสร้างไว้ให้ร่มเยิน